ครับท่านก็ เรียกประชุม นะครับกับทางจังหวัดสมุทรสาคร ผมคิดว่าวัตถุประสงค์หลักของท่านนายกก็คือ ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ทำงานนะครับ ซึ่งมีทั้ง ข้าราชการทุกฝ่าย ครับแล้วก็ได้รับฟัง บรรยายสรุปจาก ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเพราะตอนนี้ท่านผู้ว่ายังไม่หายนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความพร้อมแล้วก็ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามมีการจัดตั้ง Factory Quarantine เพราะว่าส่วนใหญ่ที่สมุทรสาครเนี่ย ก็จะมีแรงงานจำนวนมากที่อยู่ในโรงงาน เมื่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าไปดำเนินการตรวจเชิงรุกหรือที่เขาเรียก Active Case Finding ปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจอการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก แต่ออกมาที่โรงพยาบาลก็คงมีปัญหาอื่นๆตามมาเยอะเราก็ใช้วิธีการขอความร่วมมือจากเจ้าของโรงงานในการจัดตั้งเป็น Factory Quarantine เลยนะครับคนเหล่านี้เราก็ รักษาตามอาการนะครับ คนไข้ที่มีอาการเราก็จะคัดแยกออกมารักษาในโรงพยาบาลให้ยา ส่วนผู้ที่ไม่แสดงอาการก็ให้เขาอยู่ด้วยกันในนั้นนะครับก็ดูอาการเขาพอครบ 14 วันเราก็ปล่อยตัวเพราะถือว่าเขาไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วแล้วก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้ตรวจเชิงรุกของสมุทรสาครก็ยังมีจำนวนที่สูงขึ้นมันเป็นแนวโน้มที่ดีหรือว่ายังไง
แนวโน้มที่ดีหมายความว่า ประสิทธิภาพในการ ตรวจเนี่ยไปถึงนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในเรื่องของการควบคุมโรค เราต้องรู้ ต้นตอของโรคให้ได้ถ้าเรายังเจอในสมุทรสาครเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ใน การควบคุมที่ดีเพราะเราซีลจังหวัดสมุทรสาครแล้วว่ากันง่ายๆนะเพราะฉะนั้น ยิ่งเราตรวจเจอเนี่ยเราก็จะยิ่งทำให้เขา หยุดการเดินทางหยุดการสัญจรไปมาก็จะทำให้โอกาสที่จะแพร่เชื้อออกไปยัง คนอื่นๆในเขตอื่นๆพื้นที่อื่นๆก็น้อยลงไปด้วยนะครับ
ท่านคะความกังวลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่หลายฝ่ายบอกเชื่อว่าอาจกลัวจะไม่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นของทาง ตัวอย่างที่นอร์เวย์หรือว่าวัคซีนทางจีนที่ก็ยังมี
คือทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรายังได้มาจากสื่อต่างชาตินะครับมันยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ จาก องค์การ ของรัฐใดๆว่าการใช้วัคซีนแล้วมีปัญหาเช่นนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอันตรายหรือไม่หรือควรที่จะต้องยกเลิกการใช้หรือไม่เนี่ยมันยังไม่มีตรงนี้มานะครับในส่วนของ ประเทศไทยเราเองนั้นการ จะจัดวัคซีนไปให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลพี่น้องประชาชน นะครับ ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วัคซีนที่จะ ไปยังพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะต้องเป็นวัคซีนที่ ได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยคำว่าปลอดภัยคือปลอดภัยในภาพรวมนะครับ ถ้าเราฉีดคนเป็นล้านล้านคนอาจจะมีการแพ้บ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นเรื่องทางการแพทย์ปกติ ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้จัดตั้ง นะครับคณะอนุกรรมการที่มาบริหารจัดการเรื่องวัคซีนนะครับในการจัดทำนโยบายว่าคนไหนเป็นกลุ่มเสี่ยง คนไหนเป็นกลุ่มที่ควรได้ก่อน คนไหนเป็นกลุ่มที่ควรเฝ้าระวังหลาย ๆ อย่าง ตรงนี้ซึ่งทาง ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วย ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมควบคุมโรคด้วยนะครับ ท่านนายแพทย์โสภณ เมฆธนเนี่ยท่านก็เริ่มปฏิบัติงานแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ตรงนี้เดี๋ยว มีข้อมูลอะไรต่างๆ ก็จะให้ท่านออกมาแถลงเองดีกว่า เพราะเป็นเรื่องของวิชาการ นะครับ ในส่วนภาครัฐ ในส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราสนับสนุน ในเชิงบริหารนะถ้าพวกเขา ทางคณะกรรมการทุกท่านเอามา นำเสนอมาตรการต่างๆมาเนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว โดยนึกถึง ความปลอดภัยของประชาชนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้ว